สวัสดีครับ นี่คือ Insight News แก๊ปเปอร์ประกาศกลางโซเชียล ไม่ขอร่วมงานเติร์กคหบดี เรียกได้ว่าช็อกวงการสนั่นหวั่นไหวจริงๆ เพราะล่าสุดผู้จัดการมากฝีมืออย่างแก๊ปเปอร์ วฤทธิ์ นิลกลม แห่งบริษัทนายหน้าโปรดักชั่นจำกัด ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว และแฟนเพจของบริษัทร่อนจดหมายอย่างเป็นทางการ ไม่ขอร่วมงานกับบริษัท เอ็ม โฟร์ Entertainment ของเติร์ก คหบดี กัลย์จาฤก ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งสองค่ายเพิ่งจะแถลงข่าวร่วมมือกันในโปรเจกต์ Y Moment Project Line Up สองพันยี่สิบสาม เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา โดยในจดหมายมีเนื้อหาว่า บริษัทนายหน้าโปรดักชั่นจำกัด ขอประกาศยุติการร่วมงานและความร่วมมือทั้งหมดกับทางบริษัท เอ็ม โฟร์ Entertainment ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ส่วนงานหรือโปรเจกต์ที่ดำเนินร่วมกันอยู่ ยังคงดำเนินต่อไปจนแล้วเสร็จ เนื่องด้วยวิสัยทัศน์และทัศนคติการทำงานไม่ตรงกัน ทำให้ไม่สามารถดำเนินงานร่วมกันต่อไปได้ ส่วนทางบริษัทจะปฏิบัติตามบทบาทและหน้าที่ของงานตามปกติ ที่อยู่บนมาตรฐานและความถูกต้องเป็นหลักสำคัญ ทางบริษัทจึงต้องขอประกาศเพื่อแจ้งให้รับทราบไว้โดยทั่วกัน บริษัทนายโปรดักชั่นจำกัดณวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ